คณะนักวิจัยมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ประเทศอังกฤษ เผยผลการตรวจสอบว่าลุดวิก ฟาน เบโธเฟน คีย์กวีและนักเปียโนชาวเยอรมันชื่อก้องโลก มีสิ่งบ่งชี้ว่าเขาเป็นโรคตับและติดไวรัสตับอักเสบบีก่อนเสียชีวิต โดยคณะนักวิจัยตรวจสอบผม 8 ปอยเพื่อเรียงลำดับจีโนม พบว่าปอยผม 5 ปอยเป็นของแท้ และได้มาจากชายชาวยุโรปคนเดียวกัน ขณะที่นายทริสตันเบกหัวหน้าคณะผู้เขียนงานวิจัยกล่าวว่า ปัจจัยทางพันธุกรรมประกอบกับการดื่มแอลกอฮอล์อาจทำให้ตับเสื่อม แต่ยังคงระบุสาเหตุที่ทำให้นักแต่งเพลงชาวเยอรมันสูญเสียการได้ยินไม่ได้ ทั้งนี้จากบันทึกในสมัยนั้นระบุว่าเบโธเฟนดื่มปริมาณปานกลางตามมาตรฐานของชาวเวียนนาในต้นศตวรรษที่ 19 แต่ถ้าเทียบกับมาตรฐานในปัจจุบัน ถือว่าปริมาณขนาดนี้อาจเป็นอันตรายต่อตับหากดื่มเป็นระยะเวลานาน ประกอบกับการมีปัจจัยเสี่ยงเรื่องพันธุกรรมก็เป็นไปได้ที่จะทำให้เป็นโรคตับแข็ง อย่างไรก็ตามนายโยฮันเนส คาลส์จากสถาบันวิวัฒนาการมนุษยวิทยามักซ์พลังเปิดเผยว่า ถึงแม้ว่าสาเหตุการเสียชีวิตของเบโธเฟนจะยังไม่แน่ชัด แต่อย่างน้อยก็ยืนยันได้แล้วว่าเขามีความเสี่ยงต่อการถ่ายทอดทางพันธุกรรม และการติดไวรัสตับอักเสบบี